สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้น็อตจะพามาดูการก่อสร้างและการปรับปรุงทางเท้าบริเวณแยกราชปรารภถึงดินแดงนะครับ ว่าตอนนี้มีการปรับปรุงแล้วนะครับ มีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็มีการปรับปรุงไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ตามไปดูกันนะครับว่าปรับปรุงใกล้จะเสร็จหรือยังนะครับ จากที่มองเห็นตอนนี้นะครับ ในคลิปก็จะอยู่ใกล้ๆกับแยกราชปรารภนะครับ ก็จะค่อนข้างใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีส่วนนิดนิดๆหน่อยๆที่จะต้องเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ แต่ภาพโดยรวมใกล้ๆแยกราชปรารภตรงนี้ก็จะมีความใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับ ใช้สีประมาณนี้ก็ดูดีนะครับ ดูดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะก็ทำให้ทางเท้าบริเวณแยกราชปรารภถึงดินแดงก็น่าจะมีความสวยงามและดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับเนี่ยยังยังเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็จะก็จะเสร็จแล้วนะครับ จากที่มองในตอนนี้นะครับ ส่วนที่จะต้องเก็บรายละเอียดก็จะเป็นพวกสายสื่อสารที่จะเอาลงใต้ดิน แล้วก็พวกท่อระบายน้ำต่างๆนะครับ ที่ว่าจะต้องมีการเก็บรายละเอียดให้ดีแล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ โดยน็อตจะขอเสนอข้อเสนอนิดนึงก็คือให้บูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงานในเขตต่างๆของพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับการทำทางเท้าหรือก่อสร้างโยธาก็ตามแต่ หรือเกี่ยวกับสายไฟฟ้าสายโทรคมนาคมต่างๆนะครับ ควรบูรณาการร่วมกันแล้วก็ทำซะทีเดียวให้มันเสร็จไปทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่น็อตเห็นก็คือจะมีการทำทางเท้าไว้อย่างดีแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีคนมาขุดหรือว่ามามาแซะพื้นถนนหรือว่าทางเท้าให้ให้มันเสียหายแล้วก็จะเอาสายไฟฟ้าหรือสายโทรคมนาคมลงในใต้ท่อใต้ดินนะครับ แต่ว่าพอหลังจากเอาลงเสร็จก็ไม่ได้ทำทางเท้าหรือว่าถนนให้มันเรียบหรือว่าดีเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้บูรณาการร่วมกัน แล้วก็ทำซะทีเดียวมันจะได้เสร็จไปเลยนะครับเนี่ยสายโทรคมนาคมต่างๆ ให้เอาลงให้หมดจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ครับนั่นก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะของประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ หากกรุงเทพมหานครจะรับไว้พิจารณาผมก็คิดว่าจะเป็นข้อดีของกรุงเทพมหานคร แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามให้กับกรุงเทพมหานครสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวในกรุงเทพแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้ามาถ่ายรูปหรือว่ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็จะมองดูมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ซึ่งจากที่มองในตอนนี้นะครับก็จะมีบางส่วนที่ว่ากำลังเริ่มก่อสร้างอยู่นะครับกำลังเริ่มปรับปรุงอยู่ ก็ยังจะไม่เสร็จนะครับ โดยเฉพาะแถวๆด้านตรงข้ามกับโรงแรมเซนจูรี่อะไรฝั่งนั้นนะครับ แต่คาดว่าอีกไม่กี่วันก็คงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าเสร็จเรียบร้อยทุกส่วนทุกบริเวณของบริเวณจากแยกราชปรารภแล้วก็ถึงแยกดินแดงนะครับ เดี๋ยวน็อตจะพามาดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีบริเวณที่ทั้งที่เป็นที่กำลังเริ่มก่อสร้างเริ่มปรับปรุงอยู่ แล้วก็ตรงส่วนบริเวณที่ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะยังเห็นมีบางส่วนที่กำลังเริ่มทำเริ่มปรับปรุงหรือว่ามีเพิ่งจะเริ่มทำก่อปูนก่อแนวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็รออีกสักนิดนึงก็จะได้ใช้ทางเท้าที่ดีและสวยงามมากขึ้นนะครับ เราก็มาคอยดูว่าทางเท้าจากแยกราชปรารภถึงดินแดงจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับน็อตก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่น็อตจะพาไปเที่ยวอีกนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ